ปัทมาไม่รู้สิว่าชาตรีแอบรักอยู่ ปัทมาไม่หันดู รู้ได้ไงไม่สนใจ เดินเข้าไปด้วยใจลังเล โง่เหมือนคนที่เมาทะเล ยิ้มเข้าไปด้วยใจโซเซ โอ้ใจมันปิ๊งเธอ ปิ๊งเธอ ปัดไปมาคงรู้เซ ถ้าเขินอายมันนั้นบอก ปัดไปมาแค่ลางรอ รู้ว่าใจแอบชอบอยู่ ปัทมาไม่รู้จริง เพราะพี่นั้นไม่กล้าบอก ปัทมาไม่ยักคอ พี่ไม่กล้าจะพูดต่อ กินอะไรเข้าไปติดคอ ใจลนลานเมื่อถึงวันที่รอ เพียงคำเดียวมันก็เกินพอ โอ้ คำว่ารักเธอ รักเธอ ปัทมาพี่รักเธอ รักพี่บ้างหรือเปล่าเธอ รักพี่บ้างอย่านั่งเหม่อ รักจริงใจไม่หลอกลวง ปัดไปมานั้นได้ไง รักไม่รักก็น่าบอก รักไม่รักรอคำตอบ รักคำเดียวที่อยากฟัง รักพี่ ใช่รักพี่ เฮ้ ปัทมาไม่รู้สิ ปัดไปมาไม่รู้สิ ว่าในใจรักใครอยู่ เผยดวงใจให้พี่ดู ปัทมาน่ารู้สิ ปัทมาต้องรู้สิ ว่าในใจชอบพี่อยู่ เชื่อหรือไม่ทดสอบดู ปัทมาลองรักดู ลองลองรักดู แล้วจะรู้ว่าพี่ไม่หลอก พี่มันเองไม่เคยหลอก